นาฏดุริยางคศิลป์ ยนต์ระบิน สืบศิลป์ถิ่นสยาม
เรียนท่านประธาน ท่านผู้บริหาร ท่านคณาจารย์ ท่านคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวชนาภาขันนาค ตัวแทนกลุ่มเปิงซังการ ขอนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ชุดเปิงซังการ ซึ่งมีรายชื่อผู้วิจัยดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวกนกพรสุวรรณ สอง นางสาวกัญญณัฐวิจิตรแพทย์ สาม นางสาวกุลธิดาคงคาลัย สี่ นายจิรศักดิ์สะแพร ห้า นางสาวณัฐนันท์วัฒนชัย หก นางสาวนภัสวรรณจ้อยศรีดา เจ็ด นางสาวปฏิตาวิสาขะ แปด นางสาวพรพรหมเพชรนีโพคิน เก้า นางสาววลิสาขาวมงคล สิบ นางสาววลิตาขาวมงคล สิบเอ็ด นางสาวอาทิตยาเฟื่องนคร สิบสอง นางสาวชนาภาขันนาค โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาดังนี้ค่ะ หนึ่ง อาจารย์อาทิตยาเงินแดง สอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประวิตรฤทธิบูรณ์ สาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มาโนชบุญทองเล็ก สี่ อาจารย์ชนัญชิดาณสม ผลงานสร้างสรรค์การแสดงชุดนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากข้าวแช่ของชาวมอญในจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นเชื้อสายมอญเรียกว่าเปิงซังการ เป็นอาหารที่แฝงไปด้วยวัฒนธรรมความเชื่อที่สำคัญของชาวมอญ นิยมทำกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อให้เกิดความสดชื่น ด้วยความหอมของกลิ่นดอกไม้ที่อบอยู่ในน้ำปรุง ผสมผสานกับเมล็ดข้าวที่สุกกำลังดี รับประทานควบคู่กับเครื่องเคียง บวกกับความเป็นสิริมงคลของตำนานเรื่องเล่า จึงทำให้เมนูนี้ เป็นหัวใจของประเพณีสงกรานต์ของชาวมอญ จนเกิดเป็นถนนข้าวแช่ที่ใช้เล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปัจจุบัน เพื่อเป็นการสนับสนุนข้าวแช่ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ผู้วิจัยจึงมีแนวคิดที่ต้องการร้อยเรื่องราวทางวัฒนธรรมด้านอาหาร และเทศกาลประเพณี ผ่านสายน้ำที่เป็นความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดินไทย เพื่อช่วยผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของความเป็นไทย ให้แข็งแกร่งผ่านมิติการแสดง โดยมีวัตถุประสงค์การแสดงดังนี้ หนึ่ง เพื่อศึกษาวิถีชีวิต ประวัติความเป็นมา และความสำคัญของข้าวแช่ในประเพณีสงกรานต์ของจังหวัดปทุมธานี สอง เพื่อพัฒนาและออกแบบการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ จากวิถีชีวิต การทำข้าวแช่ และประเพณีสงกรานต์ของจังหวัดปทุมธานี สาม เพื่อหาประสิทธิภาพของผลงานการสร้างสรรค์ ในด้านความคิดสร้างสรรค์ ด้านความเหมาะสม และความพึงพอใจของผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับชมการแสดง ก่อนการเผยแพร่สู่สังคม โดยมีแนวคิดในการออกแบบผลงานสร้างสรรค์ แปด องค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง การออกแบบการแสดง คณะผู้วิจัยได้กำหนดการออกแบบการแสดงเป็น สาม ช่วง ช่วงที่ หนึ่ง วิถี เป็นช่วงที่สื่อถึงสายน้ำ ซึ่งเป็นรากฐานความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดินไทย ก่อเกิดเป็นวิถีไทย สะท้อนอัตลักษณ์ทางการเกษตรที่สำคัญของจังหวัดปทุมธานี ช่วงที่สอง ข้าวแช่ เป็นช่วงที่สื่อถึงการหุงข้าว และการทำน้ำปรุงที่ใช้สำหรับการทำข้าวแช่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมด้านอาหาร เพื่อให้เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ช่วงที่สาม สงกรานต์ เป็นช่วงที่สื่อถึงประเพณีสงกรานต์บนถนนข้าวแช่ในจังหวัดปทุมธานี อีกทั้งประเพณีสงกรานต์ยังได้ขึ้นเป็นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ สอง การคัดเลือกนักแสดง คณะผู้วิจัยคัดเลือกนักแสดงจากลักษณะทางกายภาพ ที่มีความสามารถในการแสดงและการเคลื่อนไหวที่เหมาะสมกับรูปแบบการแสดง โดยใช้นักแสดงหญิงจำนวน สิบ คน และนักแสดงชายจำนวน สี่ คน สาม การออกแบบลีลาท่าทาง คณะผู้วิจัยได้ประยุกต์ใช้การเคลื่อนไหวร่างกายจากภาษาท่าทางนาฏศิลป์ และภาษาท่าทางธรรมชาติ Improvisation เพื่อสื่อความหมายโดยท่วงท่าจะสอดคล้องกับความรู้สึกของผู้แสดง ที่ถ่ายทอดเรื่องราวจากอารมณ์ภายใน และสื่อถึงลีลาการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกับทำนองเพลง ใช้คอมโพสประกอบท่ารำ และใช้อุปกรณ์ที่ช่วยในการเล่าเรื่องราวให้ชัดเจน สี่ การออกแบบเพลงและดนตรี คณะผู้วิจัยได้คำนึงถึงความสำคัญในเรื่องของการสื่ออารมณ์ความรู้สึกเป็นหลัก เน้นให้เกิดจินตนาการร่วมกันระหว่างผู้ชมกับผู้แสดง เพื่อพาผู้ชมไปสู่บรรยากาศของวิถีแห่งสายน้ำของไทยในช่วงแรก ความอบอวลของการปรุงน้ำข้าวแช่ในช่วงที่สอง และความสนุกสนานของประเพณีสงกรานต์ในช่วงที่สาม โดยมีการใช้เครื่องดนตรีสากล ผสมผสานกับเครื่องดนตรีมอญเป็น background music ค่ะ เพิ่มเสียง sound effect ที่ให้ความรู้สึกแตกต่างกันในแต่ละช่วงของการแสดง ห้า การออกแบบเครื่องแต่งกาย ผู้วิจัยได้ออกแบบเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับรูปแบบของการแสดง โดยกำหนดใช้สีโทนร้อน warm tone อย่างเช่นสีชมพูเป็นหลักในการออกแบบ เพื่อเสริมให้บรรยากาศนุ่มนวล อ่อนหวาน มีการเล่นระดับของสี เฉด เพื่อสร้างมิติให้กับชุดการแสดง และสีชมพูที่ใช้ยังสอดคล้องกับสีของดอกบัว ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของปทุมธานี ทั้งนี้ยังออกแบบสบายด้วยลายปักรูปรวงข้าว ศีรษะประดับด้วยดอกไม้ที่ขึ้นรูปเป็นรวงข้าวและดอกมะลิ เพื่อสร้างอัตลักษณ์ให้แก่ชุดการแสดงค่ะ หก การออกแบบอุปกรณ์การแสดง คณะผู้วิจัยได้กำหนดอุปกรณ์การแสดง เพื่อสื่อสัญญาในการเล่าเรื่องในแต่ละช่วงให้ชัดเจน สร้างความเข้าใจต่อการนำเสนอมากยิ่งขึ้น ประกอบด้วยต้นข้าวจำลอง ดอกไม้สีเหลือง สีแดง และสีขาว ผ้าสีฟ้า สีแดง สีเหลือง และสีขาว พัดสาร เหยือกปั้นดินเผา งอบ ปืนฉีดน้ำ ถ้วยลายคาม และป้ายถนนข้าวแช่ เจ็ด การออกแบบแสง คณะผู้วิจัยได้กำหนดแสงที่ช่วยสื่ออารมณ์ความรู้สึก สร้างจินตนาการและสนับสนุนบรรยากาศของการแสดงให้สมบูรณ์ โดยกำหนดจุดสนใจของแสง Selective Focus เพื่อเน้นความสำคัญและลักษณะของแต่ละเหตุการณ์ ให้สำคัญกับอารมณ์ของการแสดง และเคลื่อนไหวของแสงที่มีความสัมพันธ์กับการแสดง แปด การออกแบบพื้นที่การแสดง คณะผู้วิจัยได้กำหนดพื้นที่จากความสัมพันธ์ของเรื่องราว ที่ต้องการนำเสนอร่วมกับท่วงท่าของการแสดงและการแปรแถว โดยมีการกำหนดตำแหน่งของนักแสดงที่เป็นจุดโฟกัส เพื่อเน้นความสัมพันธ์ของการเล่าเรื่องราว และตำแหน่งที่เป็น background เพื่อสนับสนุนเรื่องราวให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ประโยชน์และคุณค่าที่ได้รับจากการสร้างสรรค์ชุดการแสดงเปิงซังกาน หนึ่ง นำเสนอแนวคิดที่สนับสนุนผลักดันข้าวแช่และถนนข้าวแช่ของจังหวัดปทุมธานี ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย โดยมีการใช้อิทธิพลทางวัฒนธรรมเชื้อเชิญผู้คนที่สนใจ เพื่อยกระดับชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานี สอง นำไปเผยแพร่ร่วมกับงานทางด้านวัฒนธรรม ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดปทุมธานี เพื่อเป็นสื่อทางวัฒนธรรมที่มีประสิทธิภาพ สู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงสร้างสรรค์ ชุดเปิงซังกานได้ณบัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ